ความสำคัญในการศึกษาหาความรู้ในช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องสำคัญ การเล่าเรียนในเวลาเรียนคงไม่พอสำหรับความต้องการที่จะใฝ่หาความรู้ที่มีอยู่มากมายรอบๆตัวเรา หอสมุดมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่นอกเหนือออกมาจากชั้นเรียน หอสมุดมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจร ทันสมัย สะดวกสำหรับนิสิตในรั้วมหาวิทยาลัย ที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้ เพื่อนำมาพัฒนาต่อในชั้นเรียน ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญประเด็นหนึ่ง และอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นแหล่งความรู้ชั้นดีที่จะขาดไม่ได้คือ อินเทอร์เน็ต ในปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตมีบทบาทสูงในชีวิตประจำวันของทุกๆคน อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ที่กว้างขวางในโลกไซเบอร์ ที่นิสิตสามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้ ที่สำนักคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยบูรพา มีคอมพิวเตอร์ไว้รองรับการเข้าใช้บริการของนิสิตได้อย่างครบครัน ด้วยบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ทำให้นิสิตสืบค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อการหาความรู้เพิ่มเติมจากการเรียน ตลอดระยะเวลากว่า 55 ปี เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มชีวิต และยืนหยัดก่อร่างสร้างฐานอันมั่นคง เพื่อให้นิสิตก้าวเดินไปสู่ประตูอันเป็นจุดหมายของชีวิตอย่างมั่นใจ มหาวิทยาลัยบูรพาสร้างเสริมปัญญาใฝ่หาความรู้ คู่คุณธรรม ชี้นำสังคม